สวัสดีค่ะ หมอพรรักษ์หมอผ่าตัดตา ต้อเนื้อต้อกระจกต้อหินและศัลยกรรมเปลือกตา หมอตาเฉพาะทางด้านต้อหิน ใน episode นี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการรักษาคนไข้ที่สูญเสียการมองเห็นจากต้อหินไปแล้ว ให้การมองเห็นนั้นน่ะกลับคืนมาได้อย่างไรค่ะสำหรับการรักษาที่จะพูดถึงใน episode นี้ก็คือการรักษาด้วย Stem Cell Transplantation หรือการปลูกถ่าย Stem Cell วันนี้เราไปฟังกันเลยค่ะ ทางการแพทย์การที่เอา Stem Cell มาใช้รวมถึงการรักษา Stem Cell ด้วยต้อหินเนี่ยมีการศึกษาวิจัยกันมานานมากเลยนะคะ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ แต่ว่าในเรื่องของต้อหินวันนี้จะได้มาอัปเดตกันนะคะว่าการใช้ Stem Cell ที่จะมารักษาคนไข้ที่ตาบอดไปแล้วสูญเสียการมองเห็นไปแล้วจากต้อหินเนี่ยสามารถที่จะเอากลับคืนมาได้ไหม แต่ก่อนที่จะไปลงลึกกันในเรื่องของ Stem Cell ในวันนี้ก็ต้องมีความรู้พื้นฐานในสองเรื่อง ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาในวันนี้ด้วยนะคะ เรื่องแรกที่จะต้องมีความรู้ก็คือเรื่องของเซลล์ที่ถูกทำลายในต้อหินต้องเข้าใจก่อนว่าคือเซลล์อะไร อันที่สอง Stem Cell คืออะไร ทำไมมันสามารถที่จะเอาการมองเห็นที่สูญเสียไปแล้วเนี่ยกลับคืนมาได้ ข้อที่สามจะให้เห็นภาพว่าถ้าเอา Stem Cell มารักษาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง และใครบ้างที่เหมาะกับการรักษาด้วย Stem Cell รวมถึงณปัจจุบันการทดลองวิจัยในเรื่องของ Stem Cell ไปถึงไหนแล้ว และอนาคตข้างหน้าจะไปเป็นอย่างไรให้ติดตามกันค่ะก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ อยากจะให้ทุกคนช่วยกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ เพื่อจะให้คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ไปอย่างกว้างขวางเพื่อเป็นความรู้ทางการแพทย์แล้วก็ให้ข้อมูลแก่ผู้ที่สนใจในเรื่องของตาสมองวิทยาศาสตร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะ support ด้วยการให้ Super Thanks ขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะ การที่มนุษย์เราคิดว่าจะเอาการมองเห็นที่สูญเสียไปแล้วของคนไข้ที่เป็นต้อหินเนี่ยกลับคืนมา มีเหตุผลดังนี้นะคะ ข้อแรกเนี่ยคือมีคนไข้ต้อหินกลุ่มหนึ่งค่ะ รักษาแบบอย่างดีอย่างดีเลย แต่ว่าการมองเห็นก็ยังเสียไปอยู่ดี บางคนผ่าตัดหลายครั้งใช้ยาก็แล้วไม่ได้ผล เลเซอร์ก็แล้วไม่ได้ผล อันนี้นะคะจึงเป็นเหตุผลข้อหนึ่งว่ามีคนกลุ่มนี้ที่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยัง สูญเสียการมองเห็นอยู่ดี ทั้งๆที่รักษาเต็มที่แล้ว แล้วก็เหตุผลข้อที่สองนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลที่ ส่วนใหญ่เนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยที่เจอบ่อยเลยก็คือคนไข้ที่เป็นต้อหินเนี่ยมาถึงระยะท้ายของโรคแล้ว แปลว่าคนไข้มาถึงตอนที่ตามัวแล้วค่ะ พอตามัวแล้วการมองเห็นมันสูญเสียไปแล้ว บางทีไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรักษาอย่างไร ทางการแพทย์จะรักษาอย่างไรให้คนไข้เนี่ยมีการมองเห็นที่กลับคืนมา ดังนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยก็เลยคิดค้นวิธีวิธีนี้ขึ้นมานะคะทางการแพทย์เนี่ยการเอา stem cell มาใช้เนี่ยใช้ในแพร่หลายนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งที่โรคมะเร็งเม็ดเลือดโรคมะเร็งต่อมน้ำต่อมน้ำเหลืองเป็นต้น สิ่งแรกที่อยากจะให้เข้าใจก่อนนะคะก็คือเรื่องของ การมองเห็นปกติมันเป็นอย่างไร การมองเห็นปกติเนี่ย เมื่อมีแสงเข้ามาที่ตาโดยที่จะต้องผ่านกระจกตาผ่านเลนตาที่ใสผ่านน้ำวุ้นตาที่ใส แสงเหล่านั้นจะไปตกที่จอประสาทตาจอประสาทตานี้เองนะคะจะเป็นตัวที่มีเซลล์ประสาทตาเซลล์ประสาทตาที่เกี่ยวเนื่องกับการมองเห็นมีหลายตัวแต่ตัวที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวเนื่องกับต้อหินแล้วก็จะรวมตัวกันเป็นเส้นประสาทเรียกว่า Retinal Ganglion Cell หรือ อาร์ จี ซี Cell อาร์ จี ซี Cell นี่แหละมันจะอยู่ในจอประสาทตาเป็นล้านๆตัวเลยตัว อาร์ จี ซี Cell เนี่ย มันจะมีแขนขายื่นออกมาเรียกว่า axon แล้วก็ dendrite แขนขาของมันเนี่ยค่ะก็คือ ตัวที่ยื่นแล้วก็ยื่นจากตัวจอในจอประสาทตาเป็นเส้นใยเล็กๆเล็กๆจนไปรวมตัวกันในจุดจุดหนึ่ง ซึ่งจุดที่ ตัวเจ้า อาร์ จี ซี Cell เนี่ยรวมตัวกันเนี่ยคือจุดบริเวณขั้วประสาทตา หรือ Optic Nerve Head เพราะอะไรถึงรวมกันเพราะว่าตัวไฟเบอร์หรือว่าตัว ที่เป็นแขนขายื่นออกมาของตัว อาร์ จี ซี Cell เนี่ยจะรวมตัวกันมัดรวมตัวกันค่ะแล้วก็แทงออกไปทะลุข้างหลังลูกตาทะลุไปเชื่อมต่อกับสมองไปไขว้กันที่บริเวณเหมือนฐานสมองแล้วก็ไปเเกาะที่บริเวณสมองด้านหลังของเรานะคะก็ทำหน้าที่ให้เรามองเห็นดังนั้นเวลาที่แสงเข้ามา ที่ตาจะผ่านสิ่งที่ใสทั้งหมดเลยจนจุดตัวรับ แสงนั้นน่ะก็คือ อาร์ จี ซี Cell แล้วก็เซลล์ที่อยู่ในจอประสาทตาทำหน้าที่พูดคุยสื่อสารกันนะคะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปที่ขั้วประสาทตาผ่านทางเส้นประสาทตาไปที่สมองแล้วสมองก็แปลภาพออกมาให้เรามองเห็นอันนี้คือการมองเห็นปกติ ต้อหินเกิดจากการที่ตัว อาร์ จี ซี Cell เนี่ยมันตายค่ะพอตายเสร็จเนี่ยแขนขาของมันก็ลีบ ทำให้ตัวเวลาที่มันเป็น ขั้วประสาทตาเนี่ยมันจะเหมือนเป็นรูปถ้วยมันจะเหมือนคือขั้วประสาทตาเนี่ยมันต้องอัดแน่นด้วยไฟเบอร์ของ RGC cell พอปกติแล้วเนี่ยไฟเบอร์ของ RGC cell มันก็ต้องอ้วนใช่ไหมคะสัดส่วนของรูที่เป็นจุดรวมกันเขาเรียกว่า cup เนี่ยเหมือนถ้วยลงไปเนี่ย มันจะเป็นไม่ใหญ่มากแต่พอการที่เป็นต้อหินตัว RGC cell ตายตัวขั้วประสาทตามันก็จะใหญ่เขาเรียกว่า cup cup ใหญ่ ซี ดี หรือว่า cup disc ratio เนี่ยก็คือตัว cup เทียบกับตัวขนาดของเอ่อตัวจอประสาทเอ่อตัวขั้วประสาทตาเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะคะก็เลยบางทีเนี่ยก็จะได้ยินคุณหมอบอกว่าเออเนี่ยมีเอ่อ cup disc ratio ใหญ่หรือว่าตัวขั้วประสาทตาใหญ่พูดง่ายๆนะความจริงมันเป็นมันไม่ใช่ตัวขั้วประสาทตาใหญ่มันเป็นตัวสัดส่วนของตัวเอ่อตัวไอเนี่ยแหละตัวไฟเบอร์ที่ การหวังการเป็น cup cup ภาษาอังกฤษเรียกว่า cup อะนะคะการที่มันหวังลงไปกับตัวไอตัวขั้วประสาทตาขนาดของขั้วประสาทตาทั้งหมดเนี่ยถ้ามันใหญ่อย่างเงี้ยก็เกิดจากการที่ RGC cell เนี่ยมันตายแล้วเส้นใยมันก็บางเพราะต่อมาก็ทำให้ cup ใหญ่พอ cup ใหญ่สัญญาณประสาทที่ส่งไปเนี่ยมันก็จะไม่แรงพอนะคะ อันเนี้ยเซลล์ที่รู้จักในวันนี้ก็คือ RGC cell พอมันตายเสร็จ มันก็จะทำให้คนไข้ที่เป็น ตูเป็นต้อหินที่ RGC cell ตายเนี่ยมองไม่เห็น นักวิทยาศาสตร์ว่าหมอเนี่ยก็เลยคิดค้นว่าถ้างั้นอะเราหาตัว RGC cell มาปลูกถ่ายได้ไหมถ้าปลูกถ่ายได้คนไข้ก็จะมองเห็นกลับคืนมาใช่ไหมคะทีนี้เซลล์ที่จะสามารถปลูกถ่ายได้เนี่ยก็คือ Stem cell ค่ะ อ่ะ เรามารู้จัก Stem cell กันนะคะว่าคืออะไร Stem cell เนี่ยมันคือตัวเซลล์ คิดดูนะว่าเวลาเราเกิดมาเราไม่ได้มีครบสามสิบสองนี่ใช่ไหมคะเราเกิดจากการปฏิสนธิกันของเอ่อไข่กับอสุจิ หลังจากปฏิสนธิกันแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆแบ่งเซลล์ค่อยๆแบ่งเซลล์อันนั้นแหละค่ะก็คือ Stem cell คือ embryonic cell นะคะเป็นเซลล์ที่มีความสามารถที่จะแบ่งตัวเองได้และกลายไปเป็นอะไรก็ได้การของ Stem cell เนี่ยก็คือ Stem cell เนี่ยมันจะสามารถที่จะเป็นเซลล์ได้ทั้ง เซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ตับรวมถึงเซลล์ประสาทตาด้วย Stem cell ที่เราอยากจะได้ก็คือเซลล์ที่ไปเป็นตัวเซลล์ประสาทตาก็คือ RGC cell ค่ะ สรุปนะคะก็คือว่าหลักการเนี่ย ต้อหินเกิดจาก RGC cell ตาย ทำให้ตัว cup disc ratio หรือว่าตัว แขนขาของตัวประสาทตาเนี่ย มันตายลง มันก็ จะต้องหาตัวเซลล์ที่มาทดแทน ตัวเซลล์ที่มาทดแทนที่เป็นหลักการที่จะคิดว่าใช้ได้เนี่ยก็คือ Stem cell เพราะว่า Stem cell เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นอะไรก็ได้ ขั้นต้นของการทดลองนะคะ ก็คือเราจะต้องเอา Stem cell แล้วมาเพาะเป็น RGC เซลล์ให้ได้ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เก่งมากนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันหก มีนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัล Nobel Prize เขาค้นพบสิ่งที่เรียกว่า Induced Pluripotent Stem Cell หรือย่อว่า ไอ พี เอส ซี เอส นะคะ Pluripotent Stem Cell ตัวนี้แหละมันเอ่อเป็นเซลล์ที่สามารถไปเป็นอะไรก็ได้ โดยที่เราสามารถทำให้มันเอ่อไปเป็นอะไรก็ได้ ก็คิดค้นเรื่อยมาจนปัจจุบันนะคะ เขาอะสามารถ เพาะเลี้ยง RGC เซลล์ได้ คือเอาเซลล์ในร่างกายจะเอาเลือดจะเอาแบบแค่แบบตัดผิวหนังอะค่ะ แล้วก็ไปเพาะในห้องแลบออกมาเป็น RGC เซลล์ได้ อันนี้เป็นเทคโนโลยีแรกที่ปัจจุบันเนี่ยเราทำสำเร็จแล้ว ก็คือเราสามารถที่จะแปลง Stem cell จากเซลล์ของธรรมดานี่แหละ induce มันให้มันเป็น Stem cell แล้ว Stem cell นั้นเนี่ยสามารถที่จะไปเป็น RGC เซลล์ได้แล้ว การที่จะทำให้มันน่ะ Stem cell หนึ่งไปเป็น RGC เซลล์มันก็ต้องมีเทคโนโลยีเรียกว่า gene editing หรือว่าการปรับเปลี่ยนจีนนะคะ ให้จีนนั้นมันบอกว่าเออ Stem cell นี้นะไปเป็น RGC เซลล์นะ ซึ่งตอนนี้เราทำได้แล้ว ก็ในปี สองพันสิบห้า ก็มีการใช้ตัว ไอ พี เอส ซี เนี่ยเป็นการใช้ในคนจริงๆ ก็คือประมาณ เก้า ปีต่อมาก็ได้นำ Stem cell ที่ใช้ในการทดลองในห้องทดลองนะคะในในในแพดทดลองในห้องแลบเนี่ยเอามาใช้ในคนจริงแล้วในปี สองพันสิบห้า ทีนี้นะคะพอเราเพาะตัว RGC เซลล์ได้นะ ในห้องทดลองแล้วเราก็จำลองตัวจอประสาทตาค่ะว่า RGC เซลล์ที่เราเพาะได้เนี่ยมันอยู่ในจอประสาทตาเป็นยังไงบ้างค่ะ หลังจากเพาะเสร็จเนี่ยก็ต้องทำให้ RGC เซลล์เนี่ยแข็งแรง ใช้เวลาสมมติใช้เวลาเพาะประมาณ สิบ วัน แต่ทีเนี้ยจะทำให้ RGC เซลล์เนี่ยมันจะแข็งแรงอยู่ได้ยังไง มันจะ มีการ แตกแขนขาเชื่อมต่อกับเซลล์อื่นๆที่จอประสาทตาได้ยังไงและอยู่นานได้ยังไงไม่ใช่อยู่ตายไปนะคะ อันเนี้ยก็เป็นการค้นพบรอบที่สองก็คือมีการใช้เรื่องของ neuroprotective drug เข้าไปนะคะ neuroprotective drug นี้เองเนี่ยพอทดลองเข้าไปแล้วนะก็พบว่าสามารถที่จะทำให้ตัว RGC cell เนี่ยแข็งแรงขึ้น อันนี้ก็เป็นการค้นพบที่สองที่ คิดว่ามีความหวังในการที่จะเอา อาร์ จี ซี cell เนี่ยไปเพาะเลี้ยงในตาได้ สิ่งที่ต่อมาที่อยากจะให้ตัว อาร์ จี ซี cell เนี่ยมันแข็งแรงก็คือมันจะต้องเหมือนมีแขนขาของมันตามตามปกติเพื่อที่มันจะไปเชื่อมกับเซลล์อื่นนะคะ ในห้องทดลองปัจจุบันนี้ก็คือสามารถที่จะทำให้ตัว อาร์ จี ซี cell เนี่ยมันอายุยืนขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นได้แล้ว อีกทั้งการค้นพบ ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยพบว่า อาร์ จี ซี cell ในตาของเราไม่ได้มีแค่ชนิดเดียวค่ะ มีหลายชนิดมากเลยนะคะ เป็นแบบสิบ สิบกว่าชนิดเลย การที่ อาร์ จี ซี cell เนี่ยมีเป็นหลายชนิด ทำให้ นักทดลองนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาสังเกตว่าเฮ้ยทำไมบางตัวมันสามารถที่จะปรับตัวได้ มันสามารถที่จะ adapt ตัวเองปรับตัวตัวเองให้แบบแข็งแรงไม่ตายได้อะเขาก็เหมือนมีการทดลองแบบเหมือนใส่ความเครียดลงไปหรือว่าใส่โรคลงไปอย่างเงี้ยบางตัวเนี่ยมันแข็งแรงมันรอดได้ แต่บางตัวเนี่ยก็ไม่รอดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เขาค้นพบใหม่ขึ้นมาเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนนะ แล้วเขาก็สามารถที่จะเหมือนเอ่อเห็นแล้วว่าตัวบางตัวตัวนี้แหละตัว A สมมติ อาร์ จี ซี cell A เนี่ยมันแข็งแรงมากกว่าเพื่อน เขาก็พยายามที่จะเหมือนเอ่อเลียนแบบตัว อาร์ จี ซี cell A นี้เพื่อที่ให้มันแข็งแรงโดยหาแบบเหมือนเอ่อสิ่งที่มันแตกต่างไป จากการสังเกตนะคะก็ทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าตัว อาร์ จี ซี cell เนี่ยมันมีตัวที่แข็งแรงแล้วมันก็มีตัวที่อ่อนแอนักวิทยาศาสตร์ก็เลยศึกษาว่าเฮ้ยตัวที่แข็งแรงเนี่ยมันทำยังไงทำไมมันถึงแข็งแรงมันมีจีนโค้ดอะไรหรือว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้แข็งแรงดังนั้นเนี่ยเรื่องความแข็งแรงของ อาร์ จี ซี cell อันเนี้ยเราเหมือนจะได้คำตอบแล้วว่าทำอย่างไรให้มันแข็งแรงและมันให้รอดนานขึ้นความท้าทายที่สองของการปลูกถ่าย Retinal Ganglion Cell หรือ อาร์ จี ซี cell นะคะ เอ่อของโรคต้อหินนะ จริงๆแล้วก่อนที่เขาจะคิดว่าเอา อาร์ จี ซี cell เนี่ยมารักษาในโรคต้อหินเขาเอามารักษาในโรคอื่นก่อนแล้วก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อมมีการปลูกถ่าย Stem cell เข้าไปนะคะซึ่งตัวโรคจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนโรคต้อหินโรคต้อหินเนี่ยอย่างที่บอกว่าตัว อาร์ จี ซี cell เนี่ยมันส่งสัญญาณให้เพื่อนแล้วมันก็ไปรวมกันที่ขั้วประสาทตาแล้วมันก็ส่งสัญญาณต่อไปในสมองเพื่อที่จะแปลภาพแต่ว่าตัว เรื่องของ ตัวจอประสาทตาเสื่อมนะคะมันจะเสื่อมแค่ตรงเอ่อเขาเรียกว่าตัวแมคูลาตรงกลางของจอประสาทตาพอเราเอา อาร์ จี ซี cell วางปึ๊บไปตรงนั้นอ่ะมันก็ โอเค เลยนะคะ แต่ว่าของต้อหินน่ะไม่ใช่ต้อหินเนี่ยมันต้องอาศัยการเหมือน เออประสานกันของ ตัว อาร์ จี ซี cell ประสานกันของตัวขั้วประสาทตาแล้วก็ประสานงอกไปยังสมองเวลาที่มันตายอ่ะ อาร์ จี ซี cell ตายลงแขนขามันตายลงขั้วประสาทตามันก็ตายลงด้วยขั้วประสาทตา ขั้วประสาทตามันก็ตายลงด้วยเพราะฉะนั้นนะสัญญาณมันจะขาดตรงที่ขั้วประสาทตายังไงก็ไม่ไปถึงสมองแล้วกว่าจะไปถึงสมองเนี่ยมันก็ยาวมากเลยการที่เราเนี่ยสมมติเราเอ่อปลูกถ่าย อาร์ จี ซี cell หรือว่า Retinal Ganglion cell ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าถ้า Retinal Ganglion cell ไม่สามารถที่จะยืดแขนขาแล้วก็เชื่อมต่อแล้วก็ออกทะลุหลังลูกตาได้อันนี้มันก็เป็นสิ่งท้าทายที่ปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องที่ท้าทายอยู่ สี่ห้า ปีก่อนนะคะเอ่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็พบว่ามีการฉีดตัว อาร์ จี ซี cell เข้าไปในตานะในสัตว์ทดลองนี่แหละเสร็จปุ๊บเอ่อ อาร์ จี ซี cell เนี่ยไม่สามารถที่จะ เหมือนทะลุผ่าน เข้าไปข้างใต้ชั้นจอประสาทตาได้เพราะว่ามีตัวเหมือนแบบเป็นเส้นใยเป็น membrane เป็นแบบเหมือนเส้นใยที่เคลือบอยู่มีข้างหน้านะคะเป็นแผ่นที่เคลือบอยู่ข้างหน้าตอนนี้ปัจจุบันนี้เขาอะทำสำเร็จแล้วก็คือเขามีสารตัวหนึ่งที่สามารถที่จะสลายเส้นใยนี้ได้หรือแม้แต่การดึงเลาะผังผืดของ สิ่งที่อยู่บนชั้นบนของตัวจอประสาทตาเนี่ยออกก็ทำให้ตัว อาร์ จี ซี cell เนี่ย มันสามารถที่จะลงไปที่จอประสาทตาแล้วมันก็เหมือนแผ่ขยายสัญญาณไปเชื่อมกับเซลล์ต่างๆที่จอประสาทตาได้อันเนี้ยก็เป็นความสำเร็จอีกอันนึงของ การค้นพบในปัจจุบันนี้ทีนี้อย่างที่บอกนะคะมันก็จะมีแบบเหมือนเรื่องของการเ เชื่อมของตัว หลังลูกตาไปอีก เพราะว่าตัวเวลาที่ ตัว แขนขาของ อาร์ จี ซี cell อ่ะมันเชื่อมกันใช่ไหมคะมันก็จะทะลุออกสิ่งที่เรียกว่า optic nerve head แล้วทะลุออกข้างหลัง อันเนี้ย มันก็มีปัญหาเหมือนกันว่า ตัวสัญญาณอ่ะมันไม่ไปนั้นนะคะนักวิทยาศาสตร์ก็เลยทดลองอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า stem cell relay stem cell relay เนี่ยจะเป็นการปลูกถ่าย stem cell ตรง ตรงขั้วประสาทตาเพื่อให้มันเชื่อมกับตัว อาร์ จี ซี cell ที่เราปลูกเข้าไป แล้วก็จะมีสัญญาณที่เป็นตัวเชื่อมอีกตัวหนึ่งนะคะซึ่งอันเนี้ยก็ยังไม่สำเร็จดีเท่าไหร่แต่ก็การมีการคิดคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาซึ่งก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะเป็นไปได้ ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งของตัว งานวิจัยนะคะก็ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยงานวิจัยก็เกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะมีเกือบห้าสิบกว่างานวิจัยแล้วที่กำลัง ได้ทำการทดลองอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะสรุปความสำคัญของ การที่จะใช้ Stem Cell แทน RGC เซลล์แรกเนี่ยเราจะต้องหาเซลล์ที่เป็น RGC เซลล์มาทดแทนซึ่งทำสำเร็จแล้วอย่างที่บอกนะคะตั้งแต่มีการคิดค้นในเรื่องของ pluripotent stem cell เราสามารถที่จะทำในห้องแลบได้ว่าอันเนี้ยเราอะทำให้มันเป็น RGC เซลล์สามารถที่จะพร้อมฉีดเข้าไปในตาได้ข้อที่สองก็คือการที่ทำให้ตัว RGC เซลล์ที่เราเพาะมาจาก Stem Cell นั้นมันเจริญเติบโตได้มันเอ่อเหมือนอยู่รอดได้ survival ได้ในตาของคนจริงๆอันเนี้ยเราก็มีแนวทางแล้วโดยการใช้เอ่อ การใช้ยานะคะที่ทำให้แบบเหมือนมันไม่ตายเร็วอันเนี้ยจากการทดลองจากแลบทดลองเนี่ยสามารถที่จะทำได้แล้วอยู่รอดมากขึ้นแล้ว ข้อที่สามที่เป็นข้อที่ยากจริงๆสำหรับในปัจจุบันก็คือการที่ทำให้มันเอ่อ connection นะคะถึงตั้งแต่ในจอประสาทตาขึ้นมาออกมาข้างหลังลูกตาแล้วก็เข้าไปทะลุที่สมองอันเนี้ยยังยากมากๆอยู่อาจจะต้องปลูกถ่ายทั้งตัวเอ่อ Stem Cell ที่เป็น RGC เซลล์ฉีดเข้าไปในตาแล้วก็ต้องอาจจะต้องปลูกถ่ายทั้งที่อยู่ในเป็น Stem Cell inlay ที่ได้พูดไปแล้ว ปัจจุบันนี้นะคะสรุปแล้วนะคะการใช้ Stem Cell ในการรักษาต้อหินยังไม่มีประเทศไหนที่รองรับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ดี เอ ของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือของประเทศอื่นๆเพราะ มันก็ยังมีความท้าทายหลากหลายอยู่ในแง่ของการส่งสัญญาณประสาทอย่างที่ได้บอกไปจะต้องเตือนนะคะสำหรับคนที่อยากจะไปฉีด Stem Cell ตามคลินิกซึ่งปัจจุบันนี้ในประเทศไทยก็ยังไม่ได้ถูกกฎหมายยังไม่ได้การรับรองและผลงานวิจัยก็ยังไม่ได้มีชัดแจ้งในมนุษย์ว่าสามารถที่จะทำให้การมองเห็นกลับคืนมาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนะคะมี case report หรือการรายงานเคสที่ไปฉีด Stem Cell ที่คลินิกแล้วเกิดตาบอดทั้งสองข้างนี้ก็มีเช่นเดียวกันค่ะปัจจุบันการฉีด Stem Cell ที่คลินิกเนี่ยก็แพงมากๆก็เจอคนไข้ที่ไปฉีดมาเหมือนกันนะคะก็อันนั้นอะไม่ได้ผลแต่อันเนี้ยไม่ได้หมอไม่ได้เจาะลึกเป็นคนไข้ต่างชาตินะหมอไม่ได้เจาะลึกไปว่าเขาเนี่ยเออไปฉีดอะไรยังไงนะคะก็คือการมองเห็นนะเขาอะก็ยังไม่ได้ดีขึ้นสำหรับในอนาคตการที่เราจะได้ใช้ Stem Cell ในตาการฉีดเข้าไปในตาเนี่ยจะอีกสักกี่ปี นักวิทยาศาสตร์ก็มีการทดลองแลบหลายๆที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้หนึ่งปีสองปีหรือว่าสามปีแต่ว่าภายในสิบปีนี้จะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนส่วนตัวก็คิดว่าสิบปีมันก็ไม่นานนะคะเอ่อถ้าสามารถที่จะเอาการมองเห็นเนี้ยกลับคืนมาได้อะมันก็คุ้มที่จะรอจริงๆสำหรับคนที่เป็นต้อหินก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะสิบปีไม่นานเกินรอจริงๆเราอาจจะได้ พบการรักษาแบบใหม่ของคนที่เป็นต้อหินแล้วสูญเสียกับแล้วสูญเสียไปแล้วก็ให้กลับคืนมาได้ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะสำหรับคนที่อายุน้อย แล้วปัจจุบันนี้คนมีแนวโน้มว่าจะอายุยาวขึ้นหมอคิดว่าอาจจะต้องดูแลตัวเองเพื่อที่จะ รับกับการรักษานวัตกรรมใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นบนโลกนี้อีกสิบปีอาจจะไม่นานเกินรอและปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก้าวล้ำจริงๆแล้วอาจจะรอไม่ถึงสิบปีก็เป็นไปได้ค่ะสรุปวันนี้นะคะก็คืออยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เรื่องของ Stem cell ความก้าวหน้าของการใช้ Stem cell ในการรักษาต้อหินว่ามันมีไปถึงไหนแล้ว คนที่จะใช้ก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นต้อหินที่ สูญเสียการมองเห็นไปแล้วนะคะไม่สามารถที่จะ เห็นได้หรือว่าการมองเห็นที่แคบมากมีเซลล์ประสาทตาที่ตายไปแล้วนะคะการใช้ Stem cell เนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือก ในอนาคตหวังว่าความรู้นี้นะคะจะ เป็นส่วนที่ทำให้คนที่สูญเสียการมองเห็นไปแล้วมีความหวังมากขึ้นสำหรับ episode นี้สวัสดีค่ะ